วันนี้นะครับลองรถโล่งๆ ลองเอาตัว สองหนึ่งศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นหลังคามูนรูฟมาขับเล่น ต้องบอกว่าเวลาเราเปิดม่านบังแดดแล้วเนี่ย โอ้โห โล่งมากครับ จากที่ผมได้ลองขับนะครับ คันนี้ไปต่างจังหวัดมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าขับดีจริงครับ อัตราบริโภคทางไกลนะ ลองมาแล้ว สิบสอง โลลิตรนะครับ สิบสอง โลลิตร ในความเร็ว หนึ่งร้อย ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ วิ่งทางไกลได้ สิบสอง โลลิตร เครื่อง วี หก หก สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี ประหยัดครับ ถือว่าดีเลย แล้วก็เครื่องใหญ่เนี่ยเราได้ความแรงนุ่มนวลนะครับ ถือว่าผมว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยกับรถไซส์นี้ แล้วก็ห้องโดยสารที่ทำมาเนี่ยกว้างเบาะหน้าเบาะหลังนั่งสบาย confirm นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่อง เครื่องหกสูบนะ วี หก มันรอบมันจะยาวครับ ลากรอบได้ยาวเนี่ย เนี่ยโอ้โห ดูดิ โอ้โห เบรกดีครับ นี่ คันเร่งไฟฟ้านะครับ เบรกดี คันเร่งไฟฟ้าไม่แข็งนะครับ smooth แล้วก็เบรกเนี่ยนุ่มนวล confirm ครับ รถคันนี้ขับดี ราคานะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ขายเป็นเงินสด คันนี้เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ E สองสี่ศูนย์ Facelift AVANGARD ประกอบนอกหลังคามูนรูฟครับ